คุณผู้ชมก็รู้จักกับมะเร็งหลายชนิดใช่ไหมคะ แต่ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นฆาตกรอันดับที่ สาม เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งถือว่าร้ายแรงพอสมควรเลยนะคะ แต่มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะคะ ก็สามารถรักษาหายขาดได้ค่ะ ถ้าแพทย์สามารถวินิจฉัยโรคนี้ได้อย่างเร็วขึ้นนะคะ ทางโรงพยาบาลเวชธานีนะคะเล็งเห็นความสำคัญถึงโรคนี้นะคะเลยอยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เข้าใจและก็รู้จักกับโรคนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันและก็ดูแลตัวเองอย่างเนิ่นๆค่ะ ช่วง หนึ่งร้อยแปด สุขภาพ สามสิบเจ็ด องศาและตอนนี้นะคะคุณก็อยู่กับนายแพทย์รัชวิชญ์ เจริญกุลแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับประจำโรงพยาบาลเวชธานีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีนี้ต้องถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่าใครที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่บ้างคะ
คนที่มีปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งลำไส้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
คือคนที่มีอายุมากนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ย ในคนที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็อายุมากกว่า
อืม
ห้าสิบ ปีเนี่ยครับอาจ
จะมีความเสี่ยงมาก
ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น
อืม
ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
จริงๆก็อยู่ในประมาณวัยแบบสูงอายุหน่อยจะมีความเสี่ยงเป็นโรคนี้เยอะที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะเจอในอายุมากกว่า ห้าสิบปีเท่านั้นนะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้พันธุกรรมเนี่ยมีผลต่อการเป็นโรคนี้ไหมคะ
ก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็มันจะโรคของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็มีโรคที่เป็นโรคพันธุกรรมเลยนะครับกับโรคที่เป็นในคนทั่วทั่วไปนะครับคนในคนทั่วไปเนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องใครเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน
ครับก็เพิ่มประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับของคนปกติ
โอ้โฮ
ถ้ายิ่งมีมากขึ้นก็มีเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้ามีในคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อายุน้อยนะครับเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะสังเกตอาการเบื้องต้นของการที่เริ่มเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ยังไงคะ
อาการเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีตั้งแต่ไม่มีอาการนะครับ
ค่ะ
จนไปถึงมีอาการ มีอาการเนี่ยก็จะมีเรื่องของปวดท้อง
ค่ะ
นะครับ ปวดท้องส่วนใหญ่จะเป็นปวดท้องด้านล่างๆนะครับ อาจจะเป็นด้านขวาก็ได้
ค่ะ
ด้านซ้ายก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อาการอื่นนอกอันดับสองนอกจากปวดท้องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายที่ผิดปกตินะครับ
อืม
อย่างเช่นคนที่ท้องผูกก็จะเป็นเหมือนถ่ายเหลวขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าคนที่ท้องถ่ายปกติเนี่ยก็จะเป็นถ่ายเหลวอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือถ่ายเป็นเลือดนะครับ ถ่ายเป็นเลือดก็คือมีอุจจาระถ่ายเป็นเลือดสดบ้าง
อืม
หรือบางคนเนี่ยถ่ายแบบค่อยๆถ่ายคือไม่ไม่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมาด้วยเหมือนอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงกินข้าวไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้ถ้ามาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย คุณหมอมีวิธีการตรวจยังไงบ้างคะ
ครับวิธีการตรวจมีตั้งแต่เรื่องตรวจจากตรวจร่างกายนะครับ ตรวจร่างกายก็มีตรวจคลำท้องคลำตับคลำก้อนในท้องดูว่ามีก้อนตรงไหนหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจทางทวารหนักนะครับ แล้วก็ทางตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยวิธีง่ายๆก็เริ่มแต่ตรวจอุจจาระนะครับการตรวจอุจจาระเพื่อหาเลือดที่ออกในลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ข้อดีก็คือสะดวกง่ายนะครับก็แค่ไปตรวจอุจจาระเฉยๆนะครับข้อเสียของมันเนี่ยก็คือความไวมันค่อนข้างต่ำมากนะครับประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบห้า ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอมะเร็งลำไส้ใหญ่นอกจากเรื่องของตรวจอุจจาระเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการใช้เอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์ง่ายๆก็มีเรื่องของเอ็กซเรย์ธรรมดาโดยการที่เรียกว่า
อ๋อค่ะ
barium enema นะครับคือการสวนแป้งแบเรียมไปใน
อืม
ทางทวารหนักนะครับแล้วก็เอ็กซเรย์ธรรมดานะครับข้อเสียของมันก็คือ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ความไวของมันเนี่ยค่อนข้างต่ำนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีเอ็กซเรย์ตัวใหม่ๆขึ้น
ค่ะ
นะครับอย่างเช่น ซี ที colonography นะครับก็เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ใช้การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็จำลองภาพนะครับให้เห็นภาพลำลำไส้ใหญ่นะครับตลอดทั้งลำไส้ใหญ่นะครับก็ข้อดีก็คือไม่ไม่เจ็บตัวมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ความความไวของมันเนี่ยก็ค่อนข้างดีประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการมาหามะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
อันนี้คือวิธีที่ดี ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือมันก็เหมือน การทำสองกล้องก็คือต้องเตรียมเตรียมลำไส้นะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องทำให้อุจจาระมันถ่ายออกมาเพื่อที่จะส่องเพื่อที่แบบดูในในในลำไส้ใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องให้ยาระบายเข้าไปเพื่อที่จะให้ระบายออกมานะครับแล้วก็ถ้าสมมติเจอก้อนหรือว่าอะไรที่สงสัยเนี่ยอาจจะต้องทำการส่องกล้องซ้ำ
อ๋อค่ะ อืม
ก็เหมือนเตรียมตัวสองอย่างพร้อมกันนะครับ
ค่ะเนื่องจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ สามารถตรวจหาเจอโรคนี้แต่เนิ่นๆได้นะคะ อยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำเกี่ยวกับการตรวจนิดนึงค่ะ
ก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออายุของผู้ป่วยนะครับถ้าอายุมากกว่าห้าสิบปีเนี่ยจริงๆเราแนะนำว่าให้ควรที่จะส่องกล้องนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจทางทวารตรวจลำไส้ใหญ่นะครับตลอดทั้งลำไส้เพื่อจะเจอติ่งเนื้อเล็กๆเพื่อที่จะตัดมันออกเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะ การรู้เท่าทันมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หากสมาชิกในครอบครัวนะคะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วด้วยนะคะ ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะยังไงวันนี้ก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับนายแพทย์รัชวิชญ์เจริญกุลนะคะอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับประจำโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ก็เพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามมาว่า กลุ่มที่มีความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่อยู่ที่อายุเท่าไหร่นะคะ พิมพ์ วี เจ เว้นวรรคหนึ่งตอบอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป พิมพ์ วี เจ เว้นวรรคสองตอบอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วส่งมาที่ สี่แปดแปดหกแปดแปดแปด ค่ะ ผู้โชคดี สิบ ท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจอุจจาระฟรีค่ะสนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี ลาดพร้าว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามสี่ ศูนย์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 